ค่ะพบกับช่องธนพรอุ่ยพาข้าววันนี้มาทานส้มตำจ้าวันนี้ได้ส้มตำจ้าทุกคนตำปลาร้านัวๆจ้าตำมาซั่วตำป่านะคะตำป่านะคะ ใส่หน่อไม้นะคะ ใส่หน่อไม้ต้มนะคะ ทุกคนมีหน่อไม้อย่างเดียวนะคะ ได้หอยจ้าทุกคนหอยจ้า นี่หอยจ้าทุกคนมาจ้าแซ่บๆทำกันจะได้หอยนะคะ หอยลวกหอยนะคะ นี่หอยป่านะหอยจากป่าเนาะ ได้หอยมี ญาติเอามาฝากนะคะ ทุกคนนี่ก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ทุกคนนี่มีกระถินริมรั้วจ้าทุกคนกระถินริมรั้วจ้ากระถินริมรั้วมาจ้าทุกคนกินกับส้มตำนะกระถินริมรั้วเข้ากันเข้ากันเด้อจ้าพี่น้องจ้านี่ก็มีเส้นหมี่ลวกนะคะ เส้นหมี่ลวกวันนี้ไม่มีขนมจีนจ้าวันนี้ได้เส้นหมี่ลวกจ้าก่อนจะไปทานก็ฝากพ่อแม่พี่น้องอยู่ยุโรปเอเชียอีสานบ้านเรานะคะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆให้ด้วยนะคะเผื่อเดี๋ยวจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปจ้าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจ้าขอบคุณค่ะ มาจ้าแซ่บๆน้ำกันได้ยังกินเนาะจ้าพี่น้องจ้ามาแซ่บๆนัวๆน้ำกันจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ส้มตำกับกระถินริมรั้วเข้ากันเข้ากันเด้อจ้าพี่น้องขนมจีนบ่มีมีแต่อันเส้นหมี่ลวกเนาะจ้าหอยเนาะจ้าพี่น้องเข้ากันเข้ากันไม่มีหอยนาเราก็มีหอยป่าหอยป่านะคะ ทุกคนจะหอยเขาเนาะจ้า มาแซ่บๆกันจ้าเราก็ อยู่ไหนเนาะ แซ่บๆเหมือนกันจ้าทุกคน ใช่ไหม มาแซ่บๆเหมือนกันจ้าทุกคนมาแซ่บๆเหมือนกันหาไอ้นี่นะจ้าทุกคนเมื่อกี้ ไม้จิ้มฟันนะคะ เราก็จะมานี่จิ้มหอยจ้าทุกคน มา จิ้มกันเลย นี่จ้าทุกคนออกแบบนี้เลยทานได้ทั้งหมดนี่เลยนะคะ ทุกคนบางท่านก็ไม่ทานนะแล้วแต่คนชอบนะคะ จิ้มซีฟู้ดยั่วๆทุกคน แซ่บมาก หาไม้จิ้มฟันเมื่อกี้ร่วง คน มา จิ้มกัน วันนี้ได้เส้นหมี่ลวก เส้นหมี่ลวกวันนี้ ใช้มือนะคะ ใช้มือเลยจ้าคุยเลยจ้าพี่น้อง คำใหญ่ไปเลย เข้ากันเข้ากันทุกคน มา อร่อยเลย แกะฝามันออก ก็หมุนนะคะทุกคน นะคะ จ้า รสมาก แซ่บนัว อันนี้ได้กระถินริมรั้ว กินกับตำบักหุ่ง มาเลยจ้ะพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือคุย เข้ากัน เข้ากัน กระถินริมรั้วจ้า แล้วก็เส้นหมี่ลวก ทำไม่ได้ เขาเรียกตำอะไรนะ ตำป่าใช่ไหม ใส่หน่อไม้ต้ม ไม้ต้ม ขออนุญาตใช้มือ โอ้ จังแซ่บเนาะ ใช้มือ เลิศมาก บอกเลย กระถิน อันนี้ตำส้มตำเผ็ดๆ กินกับหอยลวก อันนี้เขาเรียกหอยหอมนะคะทุกคน หอยหอม หอยหอมทุกคน อันนี้มันจะมีเฉพาะหน้าฝนนะคะทุกคน หอยนี้มีเฉพาะหน้าฝนนะคะ เข้ากันมากกินกับส้มตำ เดี๋ยวหอยนาต้องไปซื้อที่ตลาดจะทุกคน เดี๋ยวจะวันไหนไปตลาดจะซื้อหอยนามากินกับส้มตำ น่าจะมีเนาะที่ตลาดก็ไม่รู้เนาะทุกคน หอยนา หน้านี้ถ้าเกิดอยู่แถว อีสานเนาะแถวชาวไร่ชาวนาเนาะชาวนาเนาะ ก็น่าจะมี หอยนาเยอะนะคะทุกคน ฝนก็ตกดีดีน่าจะมีหอยมีปลาเนาะ ปีนี้ฝนดีมาก ถ้าฝนดีก็มี นามีข้าวในน้ำมีปลาเนาะ มีปลามีหอยประมาณนั้น ในป่าก็มี หอยอันนี้นะคะทุกคน หอยนี่ หอยหอม หอยหอมจ้ะทุกคน สุดยอด บอกเลย อร่อยเลย อร่อย แซ่บๆทั้งเผ็ดทั้งแซ่บจริงๆ ชิมลืมด้วยสุดยอด ก็ตำบักหุ่ง มีลวกเส้นมีลวก คุยจ้ะ นี่ สุดยอด เลิศมากคุณ แซ่บ น้ำจิ้มซีฟู้ด กับหอยลวกเข้ากันเข้ากัน กินตำบักหุ่ง แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย ตำส้มตำเต็มจาน เกือบจะหมดแล้ว แซ่บคักพี่น้องเอ้ย อาหารบ้านเฮาเนาะอาหาร บ้านๆอร่อยมาก อะไรจะมาอร่อยเท่าส้มตำเนาะ อาหารบ้านเฮาคือ ส้มตำเนาะมันแซ่บนัวตลอดกินตอนไหนก็อร่อยเนาะ เลิศ แซ่บ เกือบหมดละ ทุกคนค่ะ พูนจานนะ ส้มตำ พี่น้องจ้า เดี๋ยวทานต่อนะคะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะคะทานไม่สุภาพ ก็ขอโทษขออภัยนะคะพูดผิดก็ขอโทษขออภัยจ้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจ้า สวัสดีจ้าบ๊ายบาย